ไม่แคร์ความรู้สึก
วิธีตั้งค่าให้โน้ตบุ๊กแรงขึ้น
ควรเลือกที่จะรับตำรวจเข้ามา
เข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ power option นี่นะครับ เข้ามาเจอหน้าต่างนี้ power option นะครับ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ
จะมาไล่ลูกฉันง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะฉันไม่ยอม
ก็เข้าไปเลือกที่ High Performance นะครับ
ฉันอุตส่าห์เสียสละ
ก็ next ไปนะครับ
ของฉันให้เป็นลูกบุญธรรมของคุณสองคน
ก็ตั้งระยะเวลานะครับ
คิดจะคืน
ก็ประมาณ
ยังไงนะพวกฉันต้องได้อะไรบ้างถ้าเกิดว่าคุณไม่แบ่งสมบัติอะไรของคุณมาให้เราบ้างฉันจะฟ้องร้อง
สามสิบนะครับ
จะแฉพวกคุณ แม่จ๋า
แค่นี้นะครับ ก็ทำให้ความเร็วเพิ่มแล้วนะครับ
มีเรื่องอะไรต้องแฉ